อ่าสวัสดีครับ พบกับร้าน J-Fishing กันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ห่างหายจากการรีวิวรอกกันไปนานแล้วเนาะ วันนี้เราก็มาจัดไปสองตัวเลย อ่าตัวที่เห็นในกล้องนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มที่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้เราจะเป็นคลิปต่อไป เอาตัวนี้ก่อน เริ่มที่รอกทศกัณฐ์ครับ ของเด็กตกปลา อ่า ใหม่ล่าสุดครับ เรามาดูสเปคกันดีกว่า รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัม เบรก ห้า กิโล หมุน หนึ่ง รอบ เก็บสาย เจ็ดสิบห้า เซน ลูกปืน สิบ บวกหนึ่ง อยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้ผ่านะ ตัวนี้คืออันนี้มารีวิวตัวใหม่เฉยๆ มา โอ้ จะบอกว่าหน้าตาสวยมาก อ๋อ มีคันนี้ ทศกัณฐ์นะครับ กล้องเห็นชัดไหม อ่า แขน อ่า แขนเคปล่าครับ แขนแต่งมาให้เรียบร้อย สปูนเจาะรูไล่เบา จริงความรู้สึกจับนี่ถือว่าค่อนข้างให้ความรู้สึกแข็งแรงดีนะครับ เลื่อนดีมาก อันนี้ก็รู้สึกว่าทาง ทางช่องเด็กตกปลาน่าจะเริ่มลงคลิปแล้วแหละ อ่า ดูหน้าตาครับ อ่า นะครับ จุซ้าย อ่า รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า ฝาคอสปูนมีอะไรเอ่ย มีโลโก้ อ่า โลโก้หน้ายักษ์ครับ มา เรามาแกะดูอันนี้เลยดีกว่า ตัวนี้ถ้าจะเปิดนะครับ ดันตัวนี้ แล้วก็ดึงออกได้เลย อ่า ดูที่ฝาก่อน ให้แม่เหล็กมา สิบ เมตรกับลูกปืนนะครับ แม่เหล็กเยอะเลย นี้สปูน สปูนดูดีครับ ดูสวย อ่า มาของบอดี้ อ่า ได้เห็นนะครับ พีเนียนเกียร์เป็นทองเหลือง เฟืองน่าจะทองเหลืองด้วย เอาไว้ถ้ามีโอกาสอาจจะทำคลิปผ่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้ผ่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราวัดขนาดกันก่อนดีกว่า ตามธรรมเนียมเราจะต้องวัดขนาดสปูลกันครับ อ่า นี่ที่ขนาดแกนก่อนครับ อ่า ประมาณ หกสิบสอง มิลนะครับ นี้ ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า อ่า นะครับ จุดห้า จุดสี่ ถือว่าเท่ากัน อ่า ความกว้าง สามสิบเอ็ด มิล อันนี้ก็ อ่า วัดเผื่อไว้ให้ว่าเผื่อใครอยากจะไปใส่สปูลแต่งหรือจะไปลองหาสปูลอื่นใส่อะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ความกว้างนะครับ แต่จริงก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ เพราะว่าสปูลที่เขาให้มาก็ถือว่า อ่า น้ำหนักดีแข็งแรงดีอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักของรอกตัวนี้ อ่า จริงก็ไม่ต้องชั่งก็ได้มั้ง เพราะว่าตัวนี้มันก็ระบุน้ำหนักมา สองร้อยสิบ กรัม อ่า ลองชั่งดูไหมว่าเท่ากันไหม เอากล่องมาวางเลย ที่ระบุไว้ สองร้อยสิบห้า นะครับ ชั่งได้จริงที่ สองร้อยเก้า เบากว่าที่ระบุข้างกล่อง อ่า อันนี้อาจจะไม่ใช่ที่โรงงานระบุผิดนะ แต่ว่าอาจจะเป็นมาตรฐานของเครื่องชั่งที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าของผมเองก็ไม่ใช่เครื่องมาตรฐานอะไรนะครับ นะ คงจำเครื่องตัวนี้ผมได้นะ ออกแทบทุกคลิป สองร้อย กว่าบาท ใช้หาตังค์มาเยอะแล้ว อ่า ตัวนี้มาถึงเรื่องของราคาค่าตัว ตัวนี้ เดี๋ยวนะ อ่า พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม มีทั้งซ้ายทั้งขวา อ่า เผื่อถ้าใครสนใจนะครับ ฝากไว้กับตัวนี้ครับ รอกทศกัณฐ์เด็กตกปลา อ่า ไหนๆแล้ว ฝากส่งท้ายครับ ส่งท้ายคลิปนี้ เหยื่อการคอเข้าแล้วนะครับ อ่า ฝากด้วยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เผื่อถ้าใครชอบเล่นก็มา มาดูมาชมที่ร้านกันได้นะครับผม หรือว่าถ้าสนใจก็ลองมาเลือกชมได้ครับ เพราะว่าเหยื่อเราก็ค่อนข้างจะมีเยอะ อ่า นี่ครับ บางตัวผมก็ไม่ได้ลงออนไลน์นะ ก็คือลงหน้าร้านเฉยๆ อ่าโอเค ขอบคุณมากครับผม